ปฏิภาณจานเด็ด ปีใหม่นี้นะครับอยากจะให้ทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับไปเที่ยวกันนะฮะแหมไปเที่ยวก็คิดถึงปฏิภาณจานเด็ดด้วยนะครับแต่ว่าปฏิภาณจานเด็ดก็ยังจะต้องเสิร์ฟเมนูให้กับทุกๆท่านอยู่นะครับปีใหม่นี้ผมจะพาไปเที่ยวทะเลครับผมเมนูทะเลนี่มีหลากหลายมากนะครับซึ่งโอ้โหผมจะทำเมนูอะไรดีนะครับแต่ว่าทีมงานก็บอกว่าพี่มอสเดี๋ยวให้พี่มอสเลือกแล้วกันเอาจับฉลากมาได้เอา ผมเอาอันนี้แล้วกันอ้าวนี่ผมได้หอยกุ้ง นี่ครับแต่ว่านี่อีกแผ่นนี่อะไรเนี่ยอ้าวอันนี้อีกแผ่นนี้ก็หอยกุ้งเหมือนกัน สรุปคือให้ทำหอยกุ้งหมดเลยนะครับโอเคก็ได้ ผมคิดเมนูแรกก่อนนะครับก็คือถ้าเป็นแบบเมนูยอดฮิตหรือว่าเป็นหอยที่แบบว่าทำง่ายๆสะดวกสะดวกนะครับน่าจะเป็นหอยเชลล์นะครับเราจะทำเมนูหอยเชลล์อบเนยนะครับเป็นฝรั่งนิดหน่อยนะครับปีใหม่ใกล้ๆแล้วครับส่วนกุ้งนะครับเราจะทำเมนูกุ้งนะครับกุ้งแม่น้ำนะครับเป็นกุ้งย่างผัดพริกขิงไข่เค็มโอ้อันนี้ยากเหมือนกัน แต่ไม่ต้องห่วงครับตามมอสมานะครับเราจะรู้นะครับว่าทำยังไง และมาถึงในช่วงเวลาของการจี่หอยนะครับเราก็ปรุงรสให้หอยนิดนึงครับผม ใส่เกลือลงไปนะครับ แล้วพริกไทยครับผมเอาละผมก็จะจี่หอยลงไป มาแล้วครับสีน้ำตาล โอเค เสร็จแล้วก็เอาหอยมาพักไว้ก่อนนะครับ เราใส่เนยลงไปนะครับ ปึ๊บใส่เนยครับ กระเทียม ผัดกับกระเทียมนะครับ หอมแดง โอ้โห ฝรั่งจ๋าเลยอย่างนี้มาแบบนี้ ฝรั่งแน่นอนนะครับ พอกระเทียมเริ่มเปลี่ยนสี เราก็ใส่น้ำสต๊อกนะครับ ลงไป ก็เป็นน้ำสต๊อกปลาก็ได้นะครับหรือจะเป็นน้ำสต๊อกไก่ก็ได้ได้หมดนะครับ เราใส่ ใบมะกรูดลงไปนะครับ ใบมะกรูดลงไป ผัดให้น้ำมันของมะกรูดนะครับออกมาให้มันหอมๆเลยครับส่วนพริกเนี่ยครับผมก็จะใส่สุดท้ายเลยนะครับถ้าผัดนานจะ เดี๋ยวจะกินกันไม่ได้ครับเผ็ดมากเลย ผสมพาสลีย์ลงไป มะนาวครับ แล้วก็ปรุงรสด้วย เกลือนะครับ พริกไทยนิดนึงครับ ปึ๊บแล้วก็สุดท้ายครับพริกขี้หนูซอย เรียบร้อยครับผมปิดเตาแล้วนะครับ โอ้โหเป็นไงฮะ ชิมสักนิดนึงครับ ใส่เกลือนิดนึง เอาล่ะครับเราได้ซอสเลมอนแล้ว เราก็จะไปจัดจานกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับเพื่อความสวยงาม ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ได้มะนาวแล้วนะครับเอาเรามาวางนี้เลยครับ ประดับ นิดนึง วางไปครับ แล้วก็สุดท้ายครับผม พาสลีย์ครับ ได้แล้วครับหอยเชลล์อบเนยเลมอนสมุนไพรนะครับมากันแบบว่าทั้งตะกร้ากันเลยครับ เริ่มกันเลยนะครับ เรามาที่เมืองหลวงของพม่านะครับก็คือ ครับผมย่างกุ้งนะครับอันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำนะครับที่เราปอกเปลือกนะครับแล้วก็ผ่าเอาไส้ออกแล้วนะครับแล้วก็ดึงหัวออกนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ย่างลงไปนะครับให้กุ้งสุกนะครับออกมาสีเหลืองส้มนะครับกุ้งนี่คือถ้าเกิดว่าย่างสุกเกินไปก็จะเหนียวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าย่างไม่สุกนะครับมันก็จะคาวเพราะว่ามีไข่กุ้งอยู่ในนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามันโดนความร้อนไม่ถึงเนี่ยโอ้โหคาวเลยนะครับ เราย่างกุ้งนะครับพอเสร็จแล้วเราก็ไปพักเอาไว้นะครับแล้วก็ทำพริกขิงเนี่ยครับก็โอ้โห รสชาติแบบไทยๆเลยนะฮะอันนี้ผมว่าเราน่าจะได้กุ้งแล้วนะครับส่งกลิ่นหอมมากๆแล้วก็เราก็ตักพักเอาไว้นะฮะ ปึ๊บ ก็อันนี้แหละฮะกระทะนี้แหละครับแหมกำลังมีมันกุ้งแล้วก็ กลิ่นของมันอยู่ในนี้เลยครับใส่น้ำมันลงไปนะครับเราจะผัดพริกขิงก่อนนะครับ โอ้โห เอาละโอ้โห ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะครับ กับข้าวไทยๆก็น้ำตาลปี๊บเนี่ยแหละครับใส่น้ำลงไปนิดนึง ใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับ ก็ นี่ครับไข่แดงเค็มครับ ตัวนี้ตัวมันเลยครับ พริกชี้ฟ้าแดงครับ ใส่ลงไปเพิ่มสีสัน ตัวนี้จะทำให้มีความเผ็ดขึ้นมาอีกสักนิดนึงครับ เอาละฮะผมว่าเราน่าจะได้รสชาติที่ เกลือด่วน จากนั้นนะครับก็เอากุ้งไปลงไปคั่ว คลุกพริก ขิงลงไปนะครับนี่ ปึ๊บโอ้โหตายแล้วมัน นี่มันนะครับ เราก็จะได้กุ้งแม่น้ำผัดพริกขิงครับ ใส่ กุ้งแห้งโรยไปสุดท้าย ผมว่าสีสันดูน่ารับประทานแล้วนะครับแล้วก็ กุ้งที่เราผัดกับพริกขิงนี่ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับแหมเอาลงจานเลยกันเลยดีกว่านะครับ ลงหัวกุ้งไปแล้วนะครับแล้วก็เนื้อนะฮะ แล้วก็เราก็ใส่ ที่เป็น ไข่เค็มตามลงไป แล้วก็พริกขิง ลงไปด้วยนะครับ โอ้โห ผมว่า <laughs> เราได้สิ่งที่เราต้องการแล้วนะครับ เป็นไงครับอาหารไทยชนฝรั่งนะครับโอ้โหหวังว่า EP นี้นะครับคนที่รักการกินอาหารทะเลนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับอาหารทะเลก็ดีต่อสุขภาพนะครับเป็นแบบว่าเนื้อขาวนะครับน่าจะสนุกนะครับผมว่าทำตามแล้วก็อร่อยด้วยนะครับแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้นะก็โอ้โหจบลงอีกแล้วนะครับไม่เป็นไรครับก็ไว้เจอกัน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ ปฏิภาณจานเด็ด